ไม่คิดว่าเขาจะมา ดีใจกับพรพรรณเกิดปราชญ์บุคคลสำคัญมาเซอร์ไพรส์นั่งเชียร์ติดขอบสนาม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก่อนหน้านี้นั้นนะคะ ทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ หรือทีม ไอ บี เค นะคะ ก็ได้มีคิวลงสนามค่ะ พบกับ จี เอส Caltex นะคะ ผลการแข่งขันค่ะ ปรากฏว่า ไอ บี เค นะคะ แพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ ด้วยคะแนน สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ก่อนจะไปรับชมกันต่อ แอดมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอค่ะ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งาน สมัครง่ายๆ มีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาท สนใจสแกนไลน์หรือจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย และก็กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักค่ะ ซึ่งทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ หลังโค้ชคิมโฮชุนค่ะ เฮดโค้ช ไอ บี เค นะคะ ออกมาจวกยับลูกทีมตัวเองค่ะ โดยบอกว่าผู้เล่นท้องถิ่น พรพรรณเกิดปราชญ์โควต้าเอเชีย และอเบอร์คอมบี้โควต้าต่างชาติ จะมีความกระหายชัยชนะมากกว่านี้ โดยระบุว่า ปกติผมไม่ค่อยโทษผู้เล่นหลังเกม แต่ผมต้องพูดถ้าผู้เล่นจะสามารถชนะเกมได้ พวกเขาต้องแสดงความตั้งใจที่จะโดดเด่นกว่า ตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับ ไอ บี เค นะคะ ปิดฉากรอบสองค่ะ ด้วยการรั้งอันดับห้านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ได้ขยับขึ้นไปอยู่อันดับสี่ค่ะ แต่หลังผลการแข่งขันวันนี้นะคะ ก็ทำให้ปรากฏว่าล่วงมาอยู่อันดับห้าค่ะ โดยมี สิบสอง คะแนน โดยโค้ชยังพูดถึงเรื่องนี้ว่า ช่วงเวลาระหว่างเกมสั้น จึงไม่มีเวลาเพียงพอในการฝึกซ้อม เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถแสดงเกมดีๆให้แฟนๆเห็นได้บ่อยๆ เราจะพยายามเล่นได้อย่างแข็งขันในสภาพที่ดีขึ้นในรอบที่สาม หลังแฟนๆเห็นดราม่านี้นะคะ ที่โค้ช ไอ บี เค ค่ะ พูดถึงพรพรรณค่ะ ก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างก็เป็นห่วงพรพรรณค่ะ แต่ก็มีอีกหนึ่งเรื่องความประทับใจนะคะ ที่พรพรรณของเราค่ะ มีกำลังใจที่ดีขึ้นแน่ๆค่ะ เมื่อครอบครัวนะคะ ได้เดินทางไปเชียร์พรพรรณถึงขอบสนามที่เกาหลีใต้ค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามาครบกันทั้งครอบครัวจริงๆค่ะ งานนี้พรพรรณค่ะ ยิ้มแป้นเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากไม่ได้เจอครอบครัวเป็นเวลานานแล้วนะคะ แมตช์นี้ก็เลยได้มาเซอร์ไพรส์เชียร์ติดขอบสนามเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวดีๆน่ารักน่ารักค่ะ ที่แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันนานนะคะ แต่ครอบครัวของพรพรรณค่ะ ก็ยังเดินทางมาเซอร์ไพรส์พรพรรณถึงขอบสนาม ทำให้พรพรรณนะคะ สามารถสู้กับปัญหาดราม่าได้ และพรพรรณยังฝากบอกแฟนๆวอลเลย์บอลอีกด้วยค่ะว่า ประเด็นดราม่าดังกล่าวนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเกมการเล่น ซึ่งก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ก็อยากให้รอเชียร์ในแมตช์ต่อไปนะคะ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของ ไอ บี เค นะคะ ในรอบต่อไปค่ะ ก็คือวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ เลสปาค่ะ พบกับ ไอ บี เค นะคะ ซึ่งเป็นทีมของเมกาวตีค่ะ และวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ ไอ บี เค ค่ะ มีคิวพบกับ จี เอส Caltex นะคะ ยังไม่รู้นะคะว่าในแมตช์นี้ค่ะจะล้างแค้นได้หรือไม่นะคะ และทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกคนด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ